ผมอยากรู้มากเลยเนี่ยผมอยากรู้มากเลยว่าคนไข้ของผมทำเตาะผักคืออะไร มันมีเตาะ เตาะผักชีเตาะเอ่อ
เออ ใบโหระพา
โหระพาแล้วก็เตาะกระชาย
กระชายไม่ได้ตก
เขาเรียกว่าอะไรเตาะ
ใบโหระพาก็โต้
กระชายเขาเรียกอะไรที่ว่าเอาน้ำไปฉีดๆอะ
พวกกระชาย ไม่ได้ทำ
จี้
จี้กระชาย
จี้จี้เออ
จี้แล้วก็มาตอกเหมือนกันตอกเอาลูกเล็กๆออก
จี้กระชาย จี้กระชาย บางทีเราก็ไม่รู้ว่าท่าทางที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันเช่นอย่างนี้ อาจจะต้องใช้นิ้วใช้นิ้วกับใช้ข้อมือเยอะ
เออ
แล้วก็ใช้ไหล่บิดไปบิดมา
ถ้าใบถ้าต้องใบโหระพาไปทั้งตัวเลย
ฮะ
ตัวใบโหระพามันจะมันมันไม่มันจะโตคนละอย่างกัน
มันเก่งทั้งตัวเลย ต้องคนละอย่าง
ตัวใบโหระพามันมันจะ
ยังไงอ่ะ
มันต้องกำเขาเราต้องกำด้วย
มันแบบว่า มันต้อง จิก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 
กำอย่างนี้
เออ
จิกจิกมันอะ
อ่า
เด็ดใบมันออก
เราเราต้องกำเงี้ยพอกำเป็นกำแล้วเราก็ไปมามัดอย่างเงี้ย
เด็ดใบมันออก ไม่เสีย
อ่าฮะอ่าฮะโอเค รู้ละว่าทำไมถึงเจ็บนิ้วเจ็บมือกัน
อืมเนี่ยนิ้วถึงแข็ง
นิ้วล็อกกันหมดเลย
เออ
โอเคไหมอันนี้ผ่านไหม
อืม
เฮ้ยยายยังทำอยู่เลยอ่ะ
เออ
ขอบคุณมากครับ